สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะเดี๋ยวเราจะมา test กันนะระหว่าง ซันหนุ่มกับเบียคุยะอีเวนต์2ปีนะว่าตัวไหนมันจะเดือดกว่ากันนะโอเคแต่ว่าก่อนที่จะไปทำการ test เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มโยรุอิจิก่อนซึ่งตัวละครโยรุอิจิร่างนี้เดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า ตัวละครโยรุอิจิร่างนี้ ผมกะจะเอาแค่2ดาวเพราะว่าตัวละครหลังจากโยรุจิ3ตัวเราจะเอา5ดาวบวกบวกเข้าใจใช่ไหม ต่อจากโยรุจิต่อไปจะเป็นตู้อาวุธพอตู้อาวุธเสร็จปุ๊บก็จะเป็นมุเงสึมุเงสึเสร็จปุ๊บก็จะเป็นไอเซนดักแด้ไอเซนผีเสื้อไอเซนผีเสื้อเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตู้อาวุธตู้อาวุธเสร็จปุ๊บก็จะเป็นชิรายุกิ เข้าใจใช่ไหมเพราะว่าตัวละครพวกนี้ผมว่ามันควรจะ5ดาวมันถึงจะเก่งส่วนโยริจิมันเป็นตัวที่1-1เก่งแล้วก็ตีบอสกิลเก่งซึ่งเราก็ไม่ใช่สายตีบอสกิลขนาดนั้นก็อาจจะเอาแค่2ดาวไว้ก่อนหรือว่าเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่ามันต้องสัมพันธ์กับตัวอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องสัมพันธ์ อันนี้ก็ไม่ต้องสัมพันธ์ด้วย อันนี้ไม่มีสัมพันธ์โอเคแปลว่ายูริจิเราเอา2ดาวได้โอเคไป เดี๋ยวเราไปจัดกันต่อเลย ยูริจิก่อนวันนี้ก็น่าจะยังไม่เห็นหน้ายูริจิหรอกน่าจะสุ่มเหมือน เราน่าจะสุ่มเหมือนกับไอเซนดักแด้ ก็คือ รอได้วันสุดท้าย วันนี้ไม่รีบไม่รีบ โอเคเราต้องสุ่มไปทั้งหมด40โอเคสุ่มไปเลย40ครั้ง สุ่มไปแค่40อันพอโทเค็นมีอยู่300กว่าๆเดี๋ยวเราจะไปรออัพตอนตัวอื่นๆด้วยจะได้ไม่เป็นการใช้เศษแดงมากเกินไป ผมกลัวแต่ว่ามันจะไม่พอดิเพราะฉะนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวรอไปเอาตอนนั้นแล้วกัน โซจิโร่ลูเคียกอน มายับยับครับ มาส่วนใครอยากดูรีวิวยูริจินะก็ดูรีวิวจากช่องอื่นได้นะเพราะว่าตัวละครมัน อย่างช่องคุณจินเขาก็ทำนะช่องคุณจิน ก็ลองไปติดตามดูได้นะ เดี๋ยวเราจะสุ่มแค่นี้แหละพอเป็นพิธีพอนะ เนื้อหาหลักวันนี้คือจะทำการ test 2ตัวนั้น เบียร์กับซันหนุ่มว่าตัวไหนมันจะดุกว่ากันนะโอเคอันนี้เอาแค่นี้พอเรียบง่ายมากๆมาไวเคมไว เดี๋ยวนะขออัพอันนี้สักนิดนึง เมื่อกี้มันมีให้ตรงนี้ใช่ไหม นี่แล้วก็ให้ดู spoil นี่ก่อนเลยแต่ว่าจะลงคลิปวันไหนไม่รู้นะยังไม่ได้ไต่เท่าไหร่ชั้น730นะ หอคอยหลักชั้น730นะตัวอีเวนต์ทุกตัวนะ6ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์แรกสุดอย่างมัตสึโมโตะชายหาดยินแตงโมอีเวนต์ต่อไปน่าจะเป็น หน้าร้อนปะน่าจะเป็นท่องเที่ยวน่าจะเป็นอันนี้แล้วก็เป็นฮาโลวีนแล้วก็เป็นอิโนเอะกับอิจิโกะที่เป็นของปีก่อนๆนะอันนี้น่าสนใจมากสำหรับชั้นนี้เดี๋ยวรอมาทำคอนเทนต์แต่ว่ายังไม่รู้วันไหนนะยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่โอเคมา เดี๋ยวมาดูกันก่อนซันหนุ่มกับ เบียคุยะ นี่ซันหนุ่มกับเบียคุยะ2ตัว เดี๋ยวเราจะ test ด้วย soul เซตนี้นะ นี่เซตนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็น เราต้องเปลี่ยน rune เราต้องเอาให้มันเป็น rune แดงทั้งหมด 6 เม็ด นี่ ฟูฟูไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะ test แบบเอาตัวละครมาลงแค่ตัวเดียวนะ แต่ว่า ตัว support เราจะเอาลง 3 ตัวด้วยกัน โอเค 24% rune ใส่ไม่ใช่ rune ใส่แดงหมดถูกแล้ว แล้วก็ soul ใส่เป็นเซตนี้ เดี๋ยวจะ test เซตนี้หมดเลยทั้ง 2 ตัวเลย โอเค ซันหนุ่ม ตอนนี้ status อยู่ที่พลังอยู่ที่ 235,000 พลังโจมตีอยู่ 260,000 กว่าๆ แล้วก็พลังป้องกัน 40,000 กว่าๆเลือด 1,200,000 กว่าๆเอาจริงใส่เซตเนี่ย ถ้าจะ test เอาจริงๆอ่ะซันหนุ่มอ่ะมันตีแรงกว่า พลังโจมตีอ่ะมันสูงกว่า เพราะว่ามันได้พันธะไอเนี้ย attack 2ช่อง ส่วนเบียคุยะมันถึกกว่า เพราะว่ามันพันธะ HP 2 ช่อง นี่ข้อดีข้อเสียมันจะต่างกัน แต่ว่าพอยืนในสนามจริงๆเบียคุยะมันจะ attack สูงกว่า เพราะมันได้ passive นี่เพิ่ม attack อีกเกือบ 16% น่ะ ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆ โอเค มา เดี๋ยวเราจะไปลอง test กัน ซึ่งเดี๋ยวตัวลอง 3 ตัวเราก็จะใส่เป็น 3 ตัวนี้แล้วกันนะ เราจะ test พวกนี้ เอานี้ออก มาเอาออกปั๊บลงตัวเดียวพอ แล้วก็วันนี้เราตีไปแล้ว เดี๋ยวเราลองกันเถอะ ลองกันเถอะว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ลองเซตก่อน โอเค มา buff ไปก่อน ปาดเข้าไป ฟัน อันนี้คีตัวเดียว 13 ล้าน
どうだ、すごかろう。
เดี๋ยวให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบกันเองเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจะ test หลายคน เราจะ test กับคนหลายคน ซึ่งเราคงจะจำ damage ทั้งหมดไม่ได้ ดูแล้วเปรียบเทียบกันเองเลยแล้วกันนะว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน แต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่า ซันหนุ่มอ่ะ มันโอกาส critical มันน้อยกว่าเบียคุยะ เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะเสียเปรียบเรื่องนี้ แต่ว่าซันหนุ่มมันพลังโจมตีสูงกว่า ก็อาจจะเอาตัดกันได้หน่อยนึงนะ มา อันนี้ของลาสของคุณเซนต่อไปคินโทกิบ้าง เมื่อกี้ 13 ล้าน แต่ตอน test เบียคุยะวันก่อน มันก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ ใช่ไหมมันก็น่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วซึ่งวันนี้เบียคุยะเราอัพอุปกรณ์มาตันแล้วนะ อุปกรณ์เราเลเวล 99 เหมือนกับซันหนุ่มเป๊ะๆเลย ปาบ แล้วกรอบตัวละครวันนี้ก็อัพของซันหนุ่มมา น่าจะเท่ากันแล้วแหละ เป็นลุงฟ้า 2 ขีด เท่ากัน เหลือเนวตอนนี้ยังเป็นลุง 1 อยู่ แต่พรุ่งนี้น่าจะเป็นลุง 2 ได้ ลุงฟ้า 2 ได้ ตีเข้าไป มา เอาจริงๆตัวเดียวมันไม่น่าจะสู้ศัตรูไหวอะศัตรูมัน6ตัวแล้วแบบว่าเรา ถ้าชนะได้คือมึงก็จะโกงเกินไปอะ เข้าใจใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีตัวแท้ง ไม่มีตัวแท้งหน้าคือโดน damage เต็มๆแล้วก็ หอคอยเราก็ไม่ได้มีลด damage ไหนเห็นไหมโดนทีเดียวหูดูดิ1,600,000ร่วงเลย โอเคมา ก็อย่างว่าเนาะเรามา test damage เฉยๆ ไปดูกันต่อดูคนถัดไปถัดไป วันนี้ก็โดนโอ้ my goodness มันตีไป10ครั้งนะ <laughs> ผมชนะมัน2ครั้ง มันตีผมมา10ครั้งอะ แทบจะทุกวันเลยจริงๆ นี่เนี่ยลูเคียตีแล้วก็ buff คีไป ฟันเข้าไป ปาดปาบ13 ล้านจะอยู่ที่ประมาณ13 ล้านนะจะให้ดูเฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ให้ดูอัตรา damage อัตรา critical นะเดี๋ยวก่อนที่จะไป test เบียคุยะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูทั้ง2ตัวเลยแล้วกันนะ อันนี้ที่เอาเนลใส่อ่ะเพราะว่าเนลมันยังได้ passive เราอยากให้ passive ของทั้ง2ตัวมันเต็มแล้วก็อีกอย่างเนลผมใส่เป็นโซลุงซันเงสึมันจะช่วย boost damage ให้ทีมได้ มาก็ให้ โอติดใบด้วย ทิ่มเข้าไป ตายครับ1,700,000จะเหลือขี้อะไรล่ะ เมื่อกี้เรา test กับอะไรไปใช่ไหม ต่อไปจะ test กับมาสบ้าง ผมรู้นะว่าคนอื่นเขาเอายูริจิกันกี่ดาวนะแต่ว่าผมนั่นแหละอย่างที่บอกว่า มุเงสึไอเซนดักแด้ไอเซนผีเสื้อชิรากิเราจะเอา5ดาว5ดาวน่าจะ5ดาวขึ้นแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ประมาณกี่ดาวนะต้องดูก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องอดใจก่อน เราไม่มีงบขนาดแบบเอาทุกตัวขนาดนั้น เอาจริงมันก็เผื่อเวลาฟาร์มได้นะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกว่าโยริจิมันเป็นตัวละครที่แบบว่าเก่ง1-1กับตีบอสกิวอะซึ่งเราไม่ได้สายแบบตีบอสกิวขนาดนั้นอะแต่ว่าถามว่าอยากลองแบบ คุณมาเซสอะคือแบบว่าเอาโยริจิเก็บ บอสกิลได้ มันน่าจะเจ๋งน่าดูอะ ใช่ไหมแบบว่าเป็นอีกหนึ่ง mission ของเกมเราอะ mission ของ ID เนี่ยของเกมเนี่ยก็คือ ตีบอสกิลคนเดียวให้ตาย นะอันนี้น่าสนใจนะตีบอสกิลคนเดียวให้ตายอะ แต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวค่อยปั้นทีหลังแล้วกัน <laughs> รอตู้อาวุธมาค่อยสุ่มก็ได้นะไม่น่าจะ แต่ว่าปกติเราก็ไม่ค่อยจะได้สุ่มตู้อาจจะไปสุ่มอันอื่นเดี๋ยวค่อยหาวิธีสุ่มเอาเองแล้วกัน <laughs> มา ป้าเขาให้ 500,000 เบาๆครับยังไม่ได้อัพเลยด้วยซ้ำ นี่ปาดเข้าไป22 ล้าน เฮ้ยพอเจอกับทีมของคุณจินทีมคุณจินเขาใช้เป็นทีมหอเสือ กับหอมังกรใช่ไหม damage มันเลยอยู่ที่22 ล้านเพราะเขาไม่ได้เอาเป็นแบบ หอลด damage เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงก่อนเมื่อกี้ดูไม่ทันเหมือนกัน เอาแล้วจังหวะเมื่อกี้มันติดคียังไม่ครบทุกตัวด้วยนะนี่เห็นไหมคุณจินเขาใช้เป็นหอมังกรกับหอเสือเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีอัตราลด damage แล้วก็ไม่มีพวก อะไรนะเนมฮาโลวีนเนลคริสต์มาสเพราะฉะนั้นแล้วมันเลยโดน damage ค่อนข้างแรง เนี่ย23 ล้านเกือบ24 ล้าน มาต่อไปเอาเป็นอันนี้ test สัก10คนแล้วกันนะ สัก10 10 1ถึง4อันดับ top 10ไอโอไมกูเน็ตเราคงไม่ได้ไป test หรอกเรา test กับมันไม่ได้ เรา <laughs> test เราก็โดนมันตีตายก่อนคนแรกอะคอยดูเถอะ มา ยิงเข้าไป ปาดขึ้น อ๋อนี่มีสะท้อน19 ล้านเห็นไหมนี่มีโซเซตนี้ ไม่ใช่มีโซเซตนี้ใช้หอคอยเป็นเซตนี้เซตมาตรฐานของ meta นี้แต่ว่า พลังเขาน่าจะห่างจากผมค่อนข้างเยอะมันเลยโดน damage ค่อนข้างแรงหน่อย ตีเข้าไป ต้องรอลุ้นเบียร์คุยะว่าจะตีโดนสักเท่าไหร่เอาจริงแต่ว่าซันหนุ่ม ulti มันจะมีเป็นทางด้านของ ดวลตัดสินใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ulti มันมีดวลตัดสินยิ่ง มีจำนวนคนน้อยยิ่งแรงมันน่าจะหมายถึงทีมเราด้วยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ดวลตัดสินเนี่ยหรือว่ามันนับแค่ทีมคู่ต่อสู้ก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าแบบเราเอาลงอย่างเงี้ยแปลว่า ซันหนุ่มมันก็ค่อนข้างได้เปรียบตรงจำนวนใช่ไหมเพราะว่ามันได้สถานะดวลตัดสินแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่าเบียคุยะมันก็มี อัตราคีเพิ่มขึ้นแต่ว่าเบียคุยะมันถ้าจะ test สุดจริงๆอ่ะมันต้องได้ตอน stack เต็ม มันถึงจะ test สุดได้ เพราะว่า stack เต็มก็คือแบบ โกงค่อนข้างโกงเลยแต่ว่ามันไม่มีทางที่แบบว่า turn แรกมันจะได้ stack เต็มไงมันต้องแบบ turn 2อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามันอยู่ในทีมอ่ะมันต้องเน้นแบบ ulti รอบที่2 ulti รอบแรกอ่ะยังไงก็อาจจะไม่สุดขนาดนั้น ulti รอบที่2นั่นคือน่าจะสุด ปาบเขาให้ อันนี้ชนะปะเนี่ย ปาดเข้าไป300,000ตีไป โป้งเนี่ยตายเหมือนเดิม เหลืออีกนิดนึงถ้าอีกนิดนึงก็มัตสึโมโตะล้างซีซีแล้วก็ตีทีนึงก็ชนะ มาคนสุดท้าย ก็ดูแล้วตัดสินเอานะว่าตัวไหนมันจะเจ๋งกว่ากันนะ เอาจริงผมว่าเนี่ย ทีมหลักผมนะทีม PVP นะผมเอามาลงทั้งคู่นะเนวผมจะเอาลงทีมสำรองแบบนี้เลยแล้วก็ทีมหลักก็เหมือนต้นคลิปก็คืออย่างนั้นเลยของที่ผมเอาออกอ่ะ16 ล้าน ฟัน ไอ้นี่เราชนะได้วะ โอเค 10 อันดับเรียบร้อย มา เดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้ก่อนที่บอกไว้
半端な気持ちでいる。
มาดูอัตราตรงนี้ อัตราคีอยู่ที่ 45% แล้วก็รวมจากของ ลูเคียมัน buff เพิ่มมาไหร่ 30 ป่ะ
すごかろう。
ulti ปั๊บ 30 ก็จะกลายเป็น 70 70 กว่าๆนั่นแหละ 75% นะ โอกาสคีอยู่ที่ประมาณ 75% อัตรา damage อยู่ที่ 60.65% เราน่าจะดูแค่ 2 อัน แล้วก็ความแกร่งคี 45.4% โอเค ประมาณนี้ และอย่างคือซันหนุ่มเราปลุกตื่นอาวุธขั้นที่ 3 แล้ว แต่ว่าเบียคุยะเราปลุกได้แค่ 2 ขั้น มันอาจจะแบบเหวี่ยงนิดนึง เอาจริงมันอาจจะ test กันแบบไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราก็มีงบอยู่แค่นี้เนาะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูนี่ อันนี้ถอดไปก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ rune เบียคุยะ ยืม rune ตัวอื่นมาก่อน แล้วก็ตอนนี้เรามีคนติดต่อ ID ซันลุงซัน rune 6 เม็ดโทเซน rune 6 เม็ดป้าเลสึ rune 6 เม็ดมาแล้วนะ เดี๋ยวจะทำการรีวิวในคลิปเดียว แต่ว่าจะเป็นวันไหนต้องรอติดตามก่อนแล้วกันนะ ผมยังไม่ได้เขาทักมาบอกแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรมาก โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองดูเบียคุยะกัน เจ้าหนูเบียคุยะ เจ้าหนูเบียคุยะ แล้วก็อันนี้ ตอนเนี้ยเบียคุยะผมคือตัว จะว่าตัว damage หลักก็ไม่ใช่นะ เพราะว่า damage หลักมันก็เป็นทั้งซันหนุ่มด้วย แล้วก็เบียคุยะด้วย2ตัว เนี่ยเบียคุยะผมจะใส่เป็นซันหนุ่มผมจะใส่เป็นเซตนี้นะ ปกตินี่คือมาตรฐานนะ แล้วก็เบียคุยะจะใส่เป็นเซตนี้ โอเคมา เบียคุยะพลังอยู่ที่ 218,000 พลังโจมตีอยู่ 220,000 กว่าๆพลังป้องกัน 40,000 เลือด 1,300,000 กว่าๆอุปกรณ์เลเวล 99 เท่ากันเป๊ะ ดาวเท่ากันเป๊ะ ต่างกันแค่ปลุกตื่นอาวุธ ก็คือ damage มันจะหายไป มันจะต่างกันอยู่ประมาณ 7.5% ได้ แล้วก็ skill อะไรพวกนี้ก็ปลุกตื่นเท่ากัน คุณภาพ 2 ขีดเท่ากันเป๊ะๆ ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้อัพนิวก็จะเป็น 2 ขีดก็น่าจะครบ 3 ตัวละตัวหลักๆ แล้วก็โซก็ใส่เป็นเซตเดียวกันแล้วนะ เป๊ะๆ โอเค แล้วก็มาดูอัตรานี้ก่อน อัตราคีอยู่ที่ 41% แล้วก็รวมกับของลูเคียอีก 30 เป็น 71 แล้วก็รวมกับ passive ของมันต้นเกม passive ต้นเกมได้ 2 stack ก็แปลว่าได้อีก 20 ก็จะเป็น 4 7 8 9 อัตราคีอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ อัตรา damage 50% จะน้อยกว่าซันหนุ่ม 10% ความแกร่งคีก็น่าจะใกล้เคียงกันป่ะซันหนุ่มน่าจะ 45 มั้งนี้อยู่ที่ประมาณเนี้ย ก็มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ว่ามันจะเดือดเหมือนซันหนุ่มหรือเปล่า โอเค อันนี้เราต้องไว้ตำแหน่งนี้ โอเค มา ลองเหมือนเดิม อันดับ ปั๊บ มา ผมจำของคนอื่นไม่ได้ จำได้แต่ของคุณจินอ่ะ 23,900,000 กว่า
すごかろう。
มา แต่ว่าเบียร์คุยะนี่คือแบบ คีแบบเดือดมาก 90% อ่ะ นี่ 12 อันนี้ถ้าจำไม่ผิดตอนซันหนุ่มตีน่าจะสัก 13 ป่ะ ตอนซันหนุ่มตีน่าจะ 13 ได้นะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะว่าซันหนุ่มมันมีดวลตัดสิน แล้วก็เบียคุยะมัน ulti ครั้งแรกอ่ะ มันยังไม่ full damage มันต้อง ulti ประมาณครั้งที่2อ่ะ มันจะได้ stack ดีกว่านี้ มันต้อง stack เต็มอ่ะ เอาจริงๆ ถ้าเบียคุยะ stack เต็ม ผมว่าเบียคุยะมัน damage แรงกว่า แต่ก็อย่างที่บอกไปเลยเนาะว่าเรา test กันแบบนี้มันก็ได้แค่นี้แหละ ป้าบก็ให้ แต่ว่ามันถึกกว่านะ ถึกกว่าแบบ ถึกกว่าเลือดเยอะกว่าเป็นแสนอะ แสนกว่าเลยอะ แต่พลังป้องกันก็ไล่เลี่ยกัน แต่ว่าอัตรา damage อะไรพวกเนี้ยซันหนุ่มก็จะเยอะกว่าหน่อยนึง อัตรามันก็ไม่เชิงหน่อยนึงนะ 10% อะ แล้วก็อาวุธปลุกตื่นอีก 7.5% มานี่ลองกับคินโทกิบ้าง
どうだ、すごかろう。
ลูเคีย ป้าบเขาให้ โอ้มา บวกอัตราคิ นี่ โอ้ท่าไม่เหมือนเซโร่จัด อันนี้ติดบล็อกตัวหนึ่งนะ ถ้าไม่ติดบล็อกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 13 ล้านได้ ผมว่ามันก็ ไม่ต่างกันมากอะ
私があなたを守ってみせる。
เอาจริงๆไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ เดี๋ยวพอ test 1-1 เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง test แบบหมู่บ้างนะ แบบทีมดูว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะ damage
お静かに。
จะเป็นทีมหลักเลยนะ ทีมหลัก ตูมมา เนี่ย stack มันยังไม่เต็มเว้ย ถ้า stack เต็มอะผมว่าแม่งโคตรโคตรเจ็บอะ แต่เอาจริงๆผมก็ยังไม่เคยเห็น stack มันเต็มสักทีนะ ผมตี arena คือแบบ 1-2 turn ก็จบละ ก็เลยไม่ได้เห็น stack เต็มสักทีว่ามันแรงขนาดไหน โอเคคินโตกิต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง ตอนนี้โอ้ไมกุเน็ตมันก็เลเวล 99 แล้วผมแล้วเนี่ย มา ลองดูลองดู นี่ตีไป โอเคมา นี่เข้าไป 10 ล้าน หลักๆเลยก็คือเกิน 10 ล้านนะ เกิน 10 ล้านแน่นอนนะ เขาให้
今度は私があなたを守ってみせる。
เกิน 10 ล้านชัวร์ๆล่ะ อันนี้ไม่น่าจะชนะ ยังไงมันก็ไม่น่าชนะสักอันอยู่แล้ว ถ้าตัวเดียวชนะได้มันก็จะโกงเกินไป ครับ ไปอีกไป ปั๊บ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  โอ้น่าติดใบด้วย แล้วก็ตายตรงนี้แหละ ปั๊บ โอเค กดข้ามไปเถอะ มันแพ้ตั้งแต่ติดใบแล้วแหละ ไอ้จริงแพ้ตั้งแต่ 1-1 แล้วเลย 1-1 ยังไง เอ้ย 1-6 ยังไงก็ไม่มีทางชนะหรอก โอเคมา ลองดูอันนี้บ้าง อันนี้ของมาร์ใช่ไหม โอเค มาสเตอร์ ซาการะ ซาการะ มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย มาสเตอร์ ต้อง มาสเตอร์อะไร มาสเตอร์ ซาการะ ใช่ไหม ถ้าอ่านไม่ผิดนะ มาสเตอร์ ซาการะ เอ้ย อันนี้ 9 ล้านเอง แต่ว่าไอเนี้ยดุจริงนะ ไอมาสเนี่ย มาสเตอร์เนี่ย อันนี้ค่อนข้างเป็นตัวตึงอยู่นะ เวลาผมตีมันอะ damage ผมจะค่อนข้างเบานะ ตีมัน ไม่รู้ทำไมนะ อาจจะเพราะว่ามันเอาลิสะกับลูเคียใส่ด้วยนะ ทีมมันจะได้อัตราลด damage เพิ่มขึ้น มันเลยทำให้ทีมมันดูถึกนะ เวลาผมตีอย่างเงี้ย ผมตีคินโทกิ ตีคนอื่นอะ damage เยอะกว่าตีกับไอ้มาสอีกอะ ไอ้มาสมันคือแบบว่า ตียากมาก มาเดี๋ยวเรามาลองดูของคุณจินบ้าง ซันหนุ่มอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านกว่าๆ เกือบ 24 นะ นี่เดี๋ยวมาลองดูกัน ป่าพ่อให้ มา ปั๊บ โป้งเข้าไป 15 ล้านเอง อ่ะ ห่างค่อนข้างเยอะนะ ไม่ค่อนข้างเยอะ ห่างเยอะเลยแหละ 8 ล้านเลยนะ ห่าง 7-8 ล้านเลยอะ มา โอเค ปั๊บ เขาให้ มา นี่ตูม โอ้ คี6ตัว 17 ล้าน แต่ว่าโดนสะท้อนคืนแรงอยู่เนี่ย สมมติเรายิงมันตายสัก 2-3 ตัวเราโดนสะท้อนแล้วเราได้ฟูรี่อันติอีกรอบหนึ่งที่แบบ โคตรเจ๋งอะ โอเค แพ้เถอะ ชนะได้ก็แปลกละ มา เมื่อกี้ใครละอันนี้ใช่ไหม อันดับ 9 ไป อันดับ 9
どうだ、すごかろう。
มาเถอะ ยิงเข้าไป ไซโล โป้งเข้าไป โอ้โห แถวหน้าแม่งติดบล็อก3ตัว
ランサドールゼン
แล้วก็ทิ่มมา เนี่ยขนาดเนียวอยู่ในตัวสำรองยังแรงเลยนะ 1,200,000เลยนะ ถ้าสตันด้วยอ่ะเป็นกรรม 1,200,000เลยนะ อันติเดี่ยว เจ็บจัด โอเคมานี้คนสุดท้าย
どうだ、すごかろう。
ยิงเข้าไป ป้าก็ให้ นี่ ตู้มไป โอ้15 ล้าน อันนี้ตอนซันหนุ่มถ้าจำไม่ผิดมัน ชนะตอน turn แรกเลยใช่ไหมนี่มา อันนี้ชนะตอน turn 2 turn 3โอเค ผลสรุปก็คือซันหนุ่มแรงกว่านะ <laughs> ผลสรุปก็คือซันหนุ่มแรงกว่านะ ซันหนุ่มแรงกว่าเบียคุยะอีกอะ เดี๋ยวลองแบบ full team ดูนะ เผื่อใครอยากจะดูนะครับ โอเค นี่อันนี้คือเซตโจมตีนะ เซตโจมตีผมจะใส่เป็นอันนี้ นี่ทีมแบบนี้เลยโซหอใช้เป็นหอซันหนุ่ม แล้วก็ทีมป้องกันก็ใช้เป็นทีมนี้ เราสลับตัว support แล้วก็เปลี่ยนหอนิดหน่อย เพื่อไว้ตอนตีกับ โอ้ my goodness ตอนมาตีเราแค่นั้นแหละ ส่วนโซอะไรก็เหมือนเดิม เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ใส่นี่ แล้วก็ เปลี่ยนแดง2เม็ด เพราะมันเหลือแค่2เม็ด โอเค เนี่ยขนาดใส่เป็นเซตเนี่ย ซันหนุ่มก็ยังตีแรงกว่านะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลอง test ทีมหลักๆดูบ้าง ทีมแบบฟูๆนะ มาลอง test กับคุณเซนลาสโฮป อันนี้คือทีม one turn kill
どうだ、すご
จะว่า one turn kill ก็ไม่ได้นะ เอาเป็นว่า one turn แถวหลังศัตรูหายอ่ะ <laughs> โอเค มา ไว้ปาดไป ไว้นี่ใส่เป็นโซคิกับโซอิจิโกะนะ เราเปลี่ยนแล้วจากโซ ตอนแรกใส่เป็นโซขนนกกับโซฮานาทาโร่นะ อันนี้เปลี่ยนละ 13 ล้านไป ulti 2รอบครับ มาบ นี่ สวยๆ มาลองต่อไปเป็นคินโทกิบ้าง มา อาจจะลองไม่ครบทุกคนนะ รอบนี้ full team แบบ full team นี่ตู้มา ปาดเข้าไป เกติดใบตัวหนึ่ง โป้งเข้าไป 10 ล้าน ปาดขึ้นแล้วก็ตวัดลงครับ เนี่ย 6.8 ล้านเอง อาจจะเพราะว่ามันใส่โซคนละเซตกันด้วยเหรอมั้งมันเลยตีเบาลงนะ โอเคต่อไป กินโทกิเอาเป็น มาร์ทแล้วกันนะมาสเตอร์แล้วก็ไปคุณจินเลยแล้วกันถือว่าโอเคละสำหรับคลิปนี้
どうだ、すごかろう。
มา ยิงเข้าไป แล้วก็ไว้จิโกะ ปาดเข้าไป ติดใบหนึ่ง แล้วก็เบียคุยะมาครับจังหวะนี้ โป่งเข้าไป10 ล้าน สันหนุ่มตวัด ปาดลงไป4 ล้าน อาจจะเพราะโซแหละมันเลยเบานะ ถ้าใส่เป็นโซเซตเดียวกันผมว่าซันหนุ่มยังไงก็ชนะตอนนี้ แต่ว่าเราชอบเบียคุยะมากกว่าเพราะฉะนั้นเราเลยใส่ให้เบียคุยะไปแทนนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง test กับคุณจินบ้าง damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ
どうだ、すごかろう。
นี้ ยิงเข้าไป ไว้จิโกะอย่าเพิ่งปาดตายนะ โอเคอยู่ครบ6ตัว มาลองดูกัน มา18 ล้านยังไงก็ไม่เท่าซันแรงกว่านะ โอเค ก็นี่แหละใครที่ไม่มีเบียคุยะหรือว่ายังไม่ได้ปั้นเบียคุยะนะก็แนะนำปั้นซันหนุ่มนะ <laughs> ซันหนุ่มแรงกว่านะจริงๆเนี่ยตามนี้เลยตามที่ test วันนี้ไปเลยนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม